ติดตามโครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวตอนนี้ทางธนาคารธกสพร้อมโอนเงินประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวรอบที่สามรวมกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านครัวเรือนด้วยวงเงินกว่า หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านบาทคาดว่ากระทรวงพาณิชย์เสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติวงเงินส่วนที่เหลือภายในสัปดาห์หน้าระบุเหตุล่าช้าเพราะราคาข้าวต่ำกว่าคาดทำให้เตรียมวงเงินไม่เพียงพอพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวเตรียมรอรับเงินเลยค่ะงวดที่สามรอบที่สามมาแล้วนะคะคุณผู้ชมเอาละค่ะติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันล่าสุดในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะอัปเดตความคืบหน้าในโครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวจากแหล่งข่าวทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือทางธกสนะคะคุณผู้ชมเปิดเผยว่าขณะนี้ทางธนาคารธกสสามารถจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในรอบที่หนึ่งและก็รอบที่สองเรียบร้อยแล้วในส่วนของรอบที่สามนะคะซึ่งเป็นรอบเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมาจะต้องรอให้ทางกระทรวงพาณิชย์เสนอคณะรัฐมนตรีวงเงินนะคะจากนั้นทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะดำเนินการส่งรายชื่อเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวที่ได้รับเงินประกันรายได้ในงวดที่สามหรือว่ารอบที่สามเนี่ยค่ะมาให้ทางธนาคารธกสซึ่งทางธนาคารธกสก็จะสามารถโอนเงินภายในสามวันทำการให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวผ่านโดยตรงบัญชีธนาคารของเกษตรกรเลยค่ะทั้งนี้นะคะด้วยวงเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าววงเงินกว่า สี่จุดแปด หมื่นล้านบาทนะคะคุณผู้ชมให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนจำนวนกว่า สี่จุดห้าเจ็ด ล้านครัวเรือนในรอบที่หนึ่งได้มีการโอนแล้วจำนวนกว่า เจ็ดจุดแปด แสนครัวเรือนด้วยวงเงินอยู่ เก้าจุดหนึ่งสอง พันล้านบาทนะคะส่วนรอบที่สองโอนไปแล้วกว่า หกแสน ครัวเรือนด้วยวงเงินกว่า ห้าพันหก ห้าพันหกร้อย ล้านบาทและในส่วนของรอบที่สามมีเป้าหมายจะโอนอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านครัวเรือนด้วยวงเงินกว่า หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านบาทค่ะในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้รอบที่หนึ่งรอบที่สองมารอลุ้นอีกครั้งหนึ่งว่ารอบที่สามจะมีการโอนเข้าหรือเปล่านะคะหากท่านรอการโอนความคืบหน้าก็สามารถตรวจสอบผ่านทางแอปพลิเคชัน A-Mobile ของทางธนาคารธกสได้เลยค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมแหล่งข่าวยังแจ้งอีกว่าในช่วงที่ผ่านมาราคาข้าวตกต่ำลงทำให้ทางรัฐบาลเนี่ยต้องจ่ายเงินประกันรายได้ในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นยกตัวอย่างเช่นข้าวหอมมะลินะคะจะต้องชดเชยอยู่ที่เฉลี่ย สองถึงสามพัน บาทต่อเกวียนนะคะดังนั้นเม็ดเงินที่ขอคณะรัฐมนตรีไว้นะคะนำไปจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในรอบที่หนึ่งแล้วก็รอบที่สองหมดแล้วทำให้ต้องเสนอขอคณะรัฐมนตรีในรอบถัดไปซึ่งคาดว่า จะมีการนำเสนอในสัปดาห์หน้าและก็จะมีการจ่ายเงินพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้เลยค่ะถือว่าเป็นข่าวดีนะคะทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมทางธนาคารธกสยังเผยอีกนะคะว่าจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็จะดำเนินการส่งชื่อของเกษตรกรที่ได้ในรอบที่สองรอบที่สามไปยังทางธนาคารธกสซึ่งเมื่อทางธนาคารธกสได้รับรายชื่อทั้งหมดเรียบร้อยก็จะมีการกำหนดแผนการจ่ายนะคะว่าจะจ่ายสาขาไหนจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นลำดับขั้นตอนแล้วก็ถ้าหากคุณผู้ชมอยากทราบรายละเอียดก็ สามารถเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารในเพจของทางธนาคารธกสทุกสาขาได้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้ามีการส่งข้อมูลจากทางกระทรวงเกษตรเรียบร้อยแล้วทางธนาคารธกสก็จะดำเนินการจ่ายเงินให้เกษตรกรในสามช่องทางคือมี เอ ที เอ็ม นะคะก็คือผ่านเคาน์เตอร์แล้วก็ผ่าน A-Mobile คุณผู้ชมสามารถอัปเดตข้อมูลข่าวสารผ่าน ตรวจสอบสิทธิ์นะคะได้ที่ เอช ที ที พี ชงโค ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม ได้ค่ะเอาละค่ะนี่คือข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดกันเลยนะคะว่าตอนนี้ทางธนาคารธกสเตรียมความพร้อมประชุมครม.อนุมัติงบมาเรียบร้อยงวดที่สามได้รับเงินแน่นอนภายในสัปดาห์หน้ารวมไปถึงพี่น้องชาวนาที่ปลูกข้าวมีปัญหาในรอบที่หนึ่งรอบที่สองเรื่องของการแจ้งการปลูกชนิดข้าวหรือว่ายังไม่ได้รับเงินตอนนี้รอรอบที่สามโอนพร้อมกันแน่นอนค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ